Hello สหาย วันนี้นะคะ ฉันพาพวกหล่อนมานอนที่ภูเขา <laughs> ภูเขาตรงไหนแล้วหรอ วันนี้ฉันมาร่วมงานผีนะ ผีตาโขนโผนตาขี อยู่ที่อำเภอด่านซ้าย แต่ว่ามีที่พักที่จะแนะนำนะ คือเลิศจริงๆ คือจริงๆอ่ะมันอยู่แบบช่วงรอยต่อระหว่างด่านซ้ายกับภูเรือ ใครจะมาเที่ยวภูเรือก็มาพักที่นี่ได้นะ แล้วก็ไปด่านซ้ายก็มาพักได้ อยู่ตรงหุบเขาเลย ขับมาจากถนนเส้นหลักอะค่ะ เส้นหลักที่จะไปด่านซ้ายอะภูเรือด่านซ้ายอะประมาณ สี่ กิโลขับเข้ามานิดเดียวเองค่ะ ก็จะเจอหุบเขาล้อมรอบเลย แล้วก็ที่พักที่เลิศมาก จะบอกว่าเดินมาดูได้เลยนะคะ ว่าบริเวณของเขาเนี่ยเขียวชอุ่มหมดเลยนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น reception reception ติดต่อที่พัก ติงติงฉันได้ห้องมาแล้ว <laughs> อยู่ชั้นสอง เออ เดี๋ยวไปดูห้องพักก่อนนะ ไปดูห้องพักนะ ว่าที่พักเราได้ห้องยังไงบ้าง โอเค มาดูเลย นี่ก็สัญลักษณ์ที่แบบโรงแรมเขามีให้ก็คือ โผนตาขี ผีทั้งหลาย ก็ไม่รู้ผีอะไรแหละ เยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าฉันน่ะผีน้อยน่ารัก <laughs> มาดูมาดูมาดู แทนแทนแทนเสียบก่อนนะ จ๊ะเอ๋ นี่เป็นห้องพักของเรานะคะ ที่พักจะเป็นสไตล์ loft นะคะ loft modern นะคะ แล้วก็ตกแต่งแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ ระเบียงตรงนี้คือดีมาก ฟังเสียงนกแบบ คืออยู่กับธรรมชาติอะนอนกับธรรมชาติจริงๆอะ แล้วภูเขาอะล้อมรอบเลย สามร้อยหกสิบ องศา แทบจะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยขับเข้ามาเหมือนนอนอยู่ในหุบเขาอะคือดีอะ ที่นี่นะ ชื่อที่พักว่า ฮักจังเลย <laughs> ฮักจังเลยกอ ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเอ่อข้างในห้องนี่คือมีอะไรให้บ้าง ดีของดูห้องน้ำก่อน ดูห้องน้ำนะคะ ก็ตกแต่งเป็นสไตล์ loft modern นะคะ แยกเปียกแห้งนะคะ แยกเปียกแห้งปกติเลย ที่ใส่เสื้อผ้าแขวนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ตู้เย็นเล็กๆ มินิตู้เย็นเล็กๆ ดูที่มีอะไร อ๋อ เรายังไม่ได้เอาน้ำแช่ เดี๋ยวเอาน้ำแช่แป๊บนึงนะ ฉันชอบน้ำเย็น ไดร์เป่าผมมีให้นะไม่ต้องถือมาเลยค่ะพวกเธอ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนมินิบาร์นะคะ ทีวี โต๊ะปกติ ประเด็นคือมันดีตรงนี้แหละ โอ้ มันไม่มีสิ่งปลูกสร้างอื่นเลยนะตรงเนี้ย คือมันมีเฉพาะเขาอะเหมือนเราแบบ อยู่กับธรรมชาติจริงๆอะเออฉันละชอบชอบอยู่แบบนี้อะอยู่กับป่ากับเขาอยู่เขาป่าเขาลำเนาไพรอะไรเงี้ยคือดีมากอะพวกเธอ แล้วเราก็มานั่งชิลตรงนี้ได้เนาะ โอ้เย็นน่ะ นี่ขนาดนั่งตรงนี้เย็นถ้ามาหน้าหนาวนะน่าจะเลิศมากนะ โอ้หน้าฝนหน้าหนาวอะไรเงี้ยคือน่าจะดีอะหมอกน่าจะลงตรงเนี้ยคาดว่าลงนะดูดิเสียงนกแบบ เหมาะแก่การพักผ่อนมากแล้วก็ขับออกไปอะจากเอ่อจากรีสอร์ทใช่ไหมขับออกไปตรงถนนใหญ่ประมาณประมาณสี่กิโลอะข้างหน้าก็คือจะมีของกินเต็มเลย มีปั๊มน้ำมันมีเซเว่น <laughs> อาหารคู่ใจเพื่อนคู่ใจยามยากนะคะแล้วก็มีร้านอาหารไม่ต้องกลัวอดอะ ก็โอเคอะเออ ก็น่ามาพักเนาะสงบจริงๆอะสงบดูดิลมเย็นอะเดี๋ยวฉันขอตัวพักผ่อนก่อนนะ แล้วก็ ตึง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 อ๋อ ซ้อมไปงานผีคืนนี้ไปไปดูงานผีกัน Let's go Morning ค่ะ เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้าที่โรงแรมก่อนนะคะ ฉันตื่นมาฉันก็ว่าฉันตื่นมาเช้าแล้วนะ แต่ก็สายแล้วเพราะว่าเขาจะออกไปดูผีกัน ฉันเตรียมตัวไปเป็นผีกัน ฉันจะไปเต้นกับเขาพ่อแม่พี่น้องมาม่วนนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> ไปกินข้าวก่อนไปกินข้าวก่อนสิได้มีแฮงเต้น เอากันนะคะ มีข้าวต้มมีผัดหมี่ ฉันเห็นหมูทอด ฉันชอบมาก เพราะว่าตั้งแต่มา ยังไม่มีโปรตีนเลย ขอกินโปรตีนก่อน ทานก่อนนะ หิวมาก อ๋อยทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กินข้าวเหนียวแล้วก็หมูทอด มาอีสานก็คือต้องกินพวกข้าวหนงข้าวเหนียวแล้วข้าวเหนียวที่นี่อร่อยนะ แล้วก็เรามาขึ้นชมวิว ตรงนี้เขาทำเหมือนแบบที่ชมวิวอะเออมีอยู่สามชั้น ฉันเดินขึ้นมาเหนื่อยมาก ขนาดเป็นคนที่แบบออกกำลังกายหนักมากนะยังไม่ไหวเลยอะเธอ <laughs> ตรงนี้นะคะเป็นจุดชมวิวของที่โรงแรม แล้วก็ภูเขาเนี่ยล้อมรอบสามร้อยหกสิบองศาเลยค่ะ อากาศดีมาก เย็นมาก นี่ขนาดเราไม่ได้มาหน้าหนาวนะ นี่เรามาหน้าแบบ มิถุนาเนาะมันก็คือหน้าร้อนจะเข้าฤดูฝนน่ะแต่ว่าฝนก็ไม่มีนะแต่อากาศเย็นอากาศดีนี่ถ้ามาหน้าหนาวนะคงจะเลิศมากเลยนะฉันว่าฉันอยากจะมาเชียงคานแล้วแหละเพราะว่านี่คือครั้งแรกของการมาจังหวัดเลยรอบหน้าเดี๋ยวมาเชียงคานดีกว่าอืมอากาศดีดีดี ก็จบทริปแล้วนะคะคือทริปแบบมาสั้นมากเพราะว่าจริงๆแล้วคือต้องการจะมางานผีแต่ว่าพอมาแวะมานอนที่นี่ก็รู้สึกดีเมื่อคืนก็นอนดีนะเพราะว่ามันเหมือนนอนในเขาอะนอนในหุบเขาอะพลังงานดีมาก แล้วก็ตรงนี้มันไม่มีสิ่งปลูกสร้างเลยนอกจากของเขาคือเป็นหุบเขาแล้วก็เป็นของเขาที่เดียวเลยนะคะ ก็ ถือว่าโอเคถ้าเกิดใครมาก็มาพักได้นะคะ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่หนึ่งที่นี่นะคะจะมาภูเรือจะมาด่านซ้ายอะไรเงี้ย แวะมาได้โอเคนะคะเดี๋ยวฉันเตรียมไป งานผีก่อนนะ ฉันจะไปเซิร์งเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ฉันมักม่วนหลายหลายฉันจะไปเซิร์งกับเขาเด้อผีหลายคักเด้อมื้อนี้น่ะฉันสิไปเต้นกับเขาเสียงพิณเสียงแคนลุ้นมักคักขนาดเลย <laughs> บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อไปเจอกันอยู่งานผีพุ่นละ บ๊ายบาย นี่คือผีตาโขน Festival นะคะ Amazing Thailand โอเคบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง JOMJAM VLOG ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในตอนต่อไปค่ะ